มดลูกหย่อนนะคะ บริหาร กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกราน2นิ้วนะคะ เข้าไปในช่องคลอดนะคะ จากนั้นก็ขมิบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนปิ๋มอิสริยาเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะปิ๋มจะมาในหัวข้อของ มดลูกหย่อนนะคะ หรือมดลูกต่ำนะคะ เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยนะคะ ในผู้หญิงที่เริ่มมีอายุที่มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไอ้มดลูกหย่อนเนี่ยค่ะ มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็อาการเนี่ยมันมียังไงบ้างนะคะ เพื่อนๆจะได้เอาไปสังเกตอาการของตัวเองนะคะ แล้วก็ ใครนะคะที่มีความเสี่ยงในการเกิดมดลูกหย่อนมดลูกต่ำได้บ้างนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ เราจะจัดการกับปัญหามดลูกหย่อนยานนี้ยังไงนะคะ แล้วก็มีแนวทางการป้องกันให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิด ปัญหานี้ตามมานะคะ โรคนี้นะคะไม่ได้เป็นโรคที่ร้ายแรงอะไรนะคะ เราสามารถรักษาแก้ไขแล้วก็ป้องกันได้นะคะ เมื่อเกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตในครอบครัวได้นะคะ เพราะว่ามีผลเกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ด้วยนะคะ มดลูกนะคะก็เป็นอวัยวะสืบพันธุ์นะคะของเพศหญิงนะคะ ซึ่งตำแหน่งปกติของมดลูกนี้นะคะ ก็จะอยู่ภายในอุ้งเชิงกรานนะคะ มีรูปร่างนะคะที่คล้ายกับลูกแพรกลับด้านนะภายในอุ้งเชิงกรานนะคะ ก็จะมีกล้ามเนื้อนะคะที่อยู่ระหว่างกระดูกก้นกบนะคะ แล้วก็กระดูกหัวหน่าวนะคะ ที่ทำหน้าที่ยึดมดลูกกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ลำไส้เอาไว้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการยึดมดลูกนี้เอาไว้กับให้อยู่ภายในอุ้งเชิงกราน เดี๋ยวเรามาดูความหมายของมดลูกหย่อนนะคะ ว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะคะ มดลูกหย่อนนะคะ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า prolapse uterus นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามดลูกต่ำ pelvic organ prolapse นะ หรือ pelvic organ prolapse นะคะ เป็นภาวะที่มดลูกอะค่ะ เขามีความหย่อนนะคะ หรือเลื่อนลงมาอยู่ในช่องคลอดนะคะ เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณก้นกบแล้วก็หัวหน่าวนะคะ ที่ยึดกับมดลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ เกิดการขาดความแข็งแรงเกิดขึ้นนะคะ หรือถูกทำลายนะคะ จนทำให้มดลูกเนี่ยค่ะ เกิดความหย่อนนะคะ แล้วก็หลุดเลื่อนลงมาอยู่ในช่องคลอดนะคะ โดยภาวะมดลูกหย่อนยานเนี่ยค่ะ จะมีระดับความรุนแรงนะคะ อยู่ถึง 4 ระดับด้วยกันนะคะ ดังนี้เลยค่ะ ระดับที่1นะคะ ก็คือว่า มดลูกเนี่ยค่ะ หย่อนลงมาอยู่ในช่องคลอดนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะทุกคน ระดับที่2นะคะ เป็นระดับที่มดลูกเนี่ยค่ะหย่อนลงมาใกล้กับปากช่องคลอดค่ะ ระดับที่3นะคะ เราจะเริ่มเห็นมดลูกออกมานอกช่องคลอดนะคะ ก็คือระดับที่มดลูกเนี่ยค่ะเลื่อนออกมานอกช่องคลอดแล้วนะคะ ระดับที่4นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือจะเยอะหน่อยนะคะ ก็คือการที่มดลูกเนี่ยค่ะหย่อนออกมานอกช่องคลอดนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เราจะเรียกภาวะนี้นะคะว่ามดลูกย้อย ซึ่งจะเกิดจากนะคะ กล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานทั้งหมดนะคะ เสื่อมสภาพลงนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดมดลูกหย่อนยานนะคะ ว่าเกิดจากอะไรนะคะ ภาวะมดลูกหย่อนนะคะ ก็เกิดจากกล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่อที่รองรับอวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานให้มีการเสื่อมสภาพลง โดยมี สาเหตุนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าวนั้นนะคะ ก็ได้แก่โดยที่พบบ่อยๆเลยนะคะ ข้อ1นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ผู้หญิงที่มีอายุที่มากขึ้น ก็เป็นปกติค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะ อวัยวะภายในหรืออวัยวะต่างๆนะคะ ก็มีการเสื่อมสภาพลง ก็รวมไปถึงกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานด้วยค่ะ ก็เลยส่งผลทำให้มดลูกหย่อนได้ ข้อที่2นะคะ เกิดขึ้นกับคนที่เคยมีบุตรนะคะ การคลอดบุตรนะคะ หรือการที่มีบุตรมากๆนะ โดยเฉพาะผู้ที่คลอดบุตรลำบากนะ คลอดบุตรหลายคนในคราวเดียวกัน หรือจะเป็นการคลอดทารกที่มีขนาดตัวใหญ่มาก ก็มักจะประสบปัญหาภาวะมดลูกหย่อนนะคะ ที่3นะคะ วัยทองค่ะ วัยทอง ในวัยนี้นะคะ ก็จะมีการสูญเสียเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ รวมไปถึงภาวะที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำด้วยนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้ มดลูกหย่อนยานนะคะ ข้อที่4นะคะ น้ำหนักตัวที่มากนะคะ หรือคนอ้วนนะคะ หรือการมีเนื้องอกในมดลูกทำให้กล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานเนี่ยค่ะ ถูกถ่วงนะคะ ให้หย่อนยานลงไปด้วยนะคะ ข้อที่5นะคะ ก็คือการยกของหนักนะคะ การที่ต้องยกของหนักๆเป็นเวลานานๆ ก็จะส่งผลต่อ อวัยวะหรือกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานด้วยค่ะ ที่6นะคะ เกิดกับคนที่ท้องผูกมากๆนะคะ จนทำให้เกิดการเบ่งอุจจาระแรงๆนะคะ เวลาเราเบ่งอุจจาระแรงๆเนี่ย ก็จะทำให้มดลูกเนี่ยค่ะ มัน ถ่วงแล้วก็หย่อนยานลงไปด้วยนะคะ ที่7แล้วนะคะ ก็คือ ปัญหาสุขภาพอื่นๆ ส่งผลให้เกิดแรงกดบริเวณท้องมากขึ้น อย่างเช่น ภาวะหลอดลมอักเสบนะคะ หรือโรคหอบที่ทำให้เกิดการไอเรื้อรัง ที่8ค่ะ ผู้ที่เคยผ่าตัดอุ้งเชิงกรานมาแล้ว การผ่าตัดรักษากระเพาะปัสสาวะ ก็สามารถทำให้เกิดมดลูกหย่อนยานได้เช่นกันค่ะ เราทราบสาเหตุกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่า เรามีภาวะมดลูกหย่อนยานนะคะ เดี๋ยวปิ๋มจะมาบอกอาการนะคะว่ามดลูกหย่อนยานเนี่ยค่ะมีอาการอย่างไรบ้าง ดังนี้เลยค่ะ โดยอาการแสดงของแต่ละคนนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปตามระดับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ จนไปถึงอาการรุนแรงการก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ รู้สึกหน่วงหน่วงเหมือนถูกถ่วงที่อุ้งเชิงกราน หรือรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยค่ะโผล่ออกมาจากช่องคลอด หรือในบางรายนะคะ จะรู้สึกว่ากำลังนั่งทับลูกบอลเล็กๆอยู่ การมีเนื้อเยื่อนะคะโผล่ออกมาจากช่องคลอด หรือบางคนนะคะก็จะสามารถมองเห็นมดลูกนะคะ ที่โผล่ออกมาจากช่องคลอดได้เลยค่ะ บางรายนะคะก็จะมีเลือดออกจากช่องคลอด ป่วยนะคะก็จะรู้สึกว่าปวดปัสสาวะบ่อยนะคะ จนไม่สามารถกลั้นปัสสาวะได้ มีอาการปัสสาวะเล็ด โดยเฉพาะเวลาที่ไอจามหรือออกกำลังกายเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ปัสสาวะเล็ดออกมานะคะบางรายนะคะก็จะมีอาการตกขาวร่วมด้วยนะคะ บางรายนะคะก็เวลามีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สบายนะคะ แล้วก็ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ จากนี้นะคะก็จะมีอาการท้องผูกปวดหลังส่วนล่างนะคะ บางคนก็เดินไม่สะดวกสบาย บางคนนะคะก็จะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ได้บ่อยๆเลย การที่ปิ๋มได้เล่าไปเมื่อกี้นี้นะคะ ไม่ได้มีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆนะคะ ปัสสาวะและขับถ่ายลำบาก หรือมดลูกหย่อนออกมาทั้งหมดนะคะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์นะคะ เพื่อทำการรักษาเลยค่ะ ถ้าเรานะคะประสบปัญหามดลูกหย่อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง จะมีผลเสียต่อระบบขับถ่ายนะคะ และระบบสืบพันธุ์หลายอย่างตามมาเลยค่ะ อันนี้ไฮไลท์เลยค่ะทุกคน เป็นวิธีดูแลตนเองนะคะ และป้องกันไม่ให้เกิดภาวะมดลูกหย่อน แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าอาจจะไม่ได้ป้องกันในบางกรณีนะคะ แต่ก็จะสามารถลดความเสี่ยงของการมีภาวะมดลูกหย่อนได้นะคะ ถ้าปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ มาดูข้อแรกกันก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะก็คือการบริหาร กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะ อยู่สม่ำเสมอค่ะ อันนี้สำคัญนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่หรือเคยมีลูกมาแล้วนะคะ เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานเนี่ยค่ะ แข็งแรงนะคะ เราสามารถทำได้อย่างไรนะคะ การบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ ก็คือการขมิบช่องคลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอย่างหนึ่งเลยค่ะ นอกจากจะช่วยให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยค่ะ แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังช่วยบรรเทาอาการภาวะมดลูกหย่อนยานเนี่ยค่ะ ให้ดีขึ้นอีกด้วย จะช่วยได้มากเลยนะคะ ในผู้ป่วยที่มีภาวะ มดลูกหย่อนในระดับ 1 และระดับ 2 และที่สำคัญเลยนะคะ ต้องทำให้ถูกวิธีถูกต้องนะคะ แล้วก็ทำให้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็นานเพียงพอที่จะเสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกราน อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะคะ โดยวิธีการเริ่มแรกเลยนะคะ จะเริ่มจากการที่ กล้ามเนื้อช่องคลอดก่อนนะคะ โดยการที่สอดนิ้วมือเนี่ยค่ะ จะเป็น 1 นิ้วนะคะ หรือ 2 นิ้วนะคะ เข้าไปในช่องคลอดนะคะ จากนั้นก็ขมิบค่ะ จากนั้นนะคะก็ ลองฝึกหยุดปัสสาวะนะคะ ไม่ปัสสาวะหมดนะคะ เพื่อจะดูระบบของกล้ามเนื้อท่อปัสสาวะ แล้วก็ให้ฝึกขมิบกล้ามเนื้อบริเวณทวารหนักนะคะ เมื่อต้องการผายลมเราสามารถที่จะฝึกขมิบกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ได้ทั้งในท่านั่งท่านอนท่ายืน แต่ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ว่าวิธีที่เราขมิบนั้นนะคะ ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ถามหมอก่อนนะคะ ทุกคนว่าไอ้ที่เราขมิบอยู่เนี่ยมันถูกต้องไหมนะคะ ถ้าขมิบไม่ถูกมันก็ไม่ได้ผลนะคะ มาดูวิธีการฝึกขมิบนะคะ บริเวณกล้ามเนื้อช่องคลอดแล้วก็อุ้งเชิงกรานได้ดังต่อไปนี้ค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็ปล่อยตัวไปตามสบายนะคะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ ก็คือการที่ปล่อยกล้ามเนื้อท้องก้นขานะคะ รีแลกซ์รีแลกซ์สบายๆ ต่อมานะคะ ก็ ลองขมิบกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานนะคะ ได้แก่ท่อปัสสาวะ ช่องคลอดนะคะ แล้วก็ช่องทวารหนัก ให้ขมิบค้างเอาไว้ประทำค้างเอาไว้นะคะ 5 วินาที ขมิบไว้ก่อนนะคะ 5 วินาที จากนั้นนะคะ ก็ให้ผ่อนกล้ามเนื้อ 5 วินาทีค่ะ ถ้ายังไม่ชินนะคะ ไม่รู้สึกไม่ถนัดนะคะ ก็ให้เริ่มแค่ 2 วินาทีก่อนนะคะ โดยทำค้างไว้ที่ 2 วินาทีนะคะ แล้วก็ผ่อนกล้ามเนื้ออีก 3 วินาทีค่ะ ให้ทำแบบนี้นะคะ วันละอย่างต่ำเนี่ยค่ะ วันละ 3 รอบ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ โดยแต่ละรอบนะคะ รอบละ 10 ครั้งค่ะทุกคน ปฏิบัติตัวข้อที่ 2 นะคะ ก็คือการดื่มน้ำเนี่ยค่ะ ให้ดื่มน้ำปริมาณที่เพียงพอเหมาะสม และนอกจากนี้นะคะ ก็ให้รับประทานอาหารที่เป็นพวกผักผลไม้นะคะ หรืออาหารที่มีพวกกากใยสูงๆค่ะ ป้องกันภาวะท้องผูกนะคะ จำได้ไหมคะว่าท้องผูกก็เป็นสาเหตุแล้วก็ปัจจัยอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะมดลูกหย่อนได้ การที่ท้องผูกใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราเนี่ยต้องออกแรงเบ่งเพิ่มขึ้น พอเมื่อเกิดการเกร็งที่ท้องนะคะ ก็จะนำไปสู่ภาวะมดลูกหย่อนนะที่3นะคะ ก็คือ เลี่ยงการยกของหนักนะคะที่ไม่ถูกวิธีเช่นเมื่อเราต้องออกแรงยกของหนักควรที่จะออกแรงที่ขาโดยเราจะไม่ลงน้ำหนักไปที่เอวหรือหลังนะคะก็คือการที่เราเนี่ยย่อเข่าลงนะคะแล้วก็ยกของขึ้นนะคะข้อที่4นะคะก็คือการรักษาน้ำหนักตัวเนี่ยค่ะให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือถ้าหากมีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักตัวที่มากเกินไปนะคะก็แนะนำให้ลดน้ำหนักแล้วก็ควบคุมการทานอาหารนะคะที่5นะคะเมื่อเรารู้ตัวนะคะว่าเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่ภาวะวัยทองแล้วนะคะก็แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะรวมไปถึงคนที่มีโรคประจำตัวนะคะเช่นโรคหอบหืดนะคะหรือไอเรื้อรังนะคะก็ต้องรักษาโรคเหล่านี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยค่ะที่นำไปสู่การทำให้เกิดมดลูกหย่อนนะคะปัญหาภาวะมดลูกหย่อนนะคะถ้าหากเราเนี่ยสังเกตพบความผิดปกติตั้งแต่ระยะแรกๆนะคะไม่ปล่อยปละละเลยนะคะไปพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆก็จะทำให้การรักษาเนี่ยค่ะเป็นไปได้ง่ายๆนะคะเราก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้ไปนะคะก็จะเป็นการรักษานะคะภาวะมดลูกหย่อนนะคะก็จะมีอยู่4วิธีด้วยกันนะคะตามระดับความรุนแรงของโรคนะคะอันที่1เลยนะคะก็ สำหรับคนที่มีภาวะเล็กน้อยนะคะจนถึงป่วยนะคะที่มีภาวะมดลูกหย่อนนะคะในระดับที่1และ2นะคะก็จะให้เริ่มจากการที่ฝึกบริหารอวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานก่อนนะคะก็คือการขมิบนั่นเองค่ะที่2นะคะก็คือการใส่อุปกรณ์ช่วยพยุงอวัยวะในอุ้งเชิงกรานค่ะอุปกรณ์ตัวนี้นะคะก็จะมีความยืดหยุ่นได้นะคะเขาก็จะสอดอุปกรณ์ตัวนี้นะคะเข้าไปในช่องคลอดเพื่อช่วยพยุงมดลูกเอาไว้นะคะก็จะมีทั้งแบบที่ใส่ชั่วคราวนะคะแล้วก็ใส่ถาวรนะคะโดยแพทย์นะคะจะเป็นผู้ใส่ให้ก่อนครั้งแรกนะคะที่โรงพยาบาลนะคะเขาก็จะสอนวิธีการใส่แล้วก็วิธีการถอดวิธีการทำความสะอาดนะคะโดยที่ผู้ป่วยนะคะต้องทำความสะอาดอุปกรณ์นี้นะคะแล้วก็ไปพบแพทย์นะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับคนไข้นะคะที่ใช้อุปกรณ์นี้นะคะรวมกับการที่บริหารกล้ามเนื้อภายในอุ้งเชิงกรานนะคะก็อาจจะทำให้เราไม่ต้องผ่าตัดเลยค่ะข้อที่3นะคะการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดใช้วิธีการรักษานี้นะคะในผู้ป่วยที่มีระดับความรุนแรงนะคะค่อนข้างรุนแรงค่ะการรักษาข้อที่4นะคะก็คือการใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนโดยวิธีนี้นะคะจะใช้ในผู้ป่วยนะคะที่เข้าสู่วัยทองบางรายเท่านั้นนะคะที่บอกไปแล้วนะคะการรักษาแต่ละวิธีนะคะก็คือขึ้นอยู่กับความรุนแรงของภาวะมดลูกหย่อนยานนะคะว่าแพทย์เนี่ยเขาต้องวินิจฉัยก่อนนะว่าคุณเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะคะแล้วก็จะเลือกการรักษานะคะให้เหมาะสมกับแต่ละรายไปนะคะ วันนี้นะคะ เวลาก็ได้หมดลงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย